สวัสดีค่ะหม่ามีนุ่นนะคะ HunniesMommy ค่ะ วันนี้หม่ามีจะมาแชร์วิธีการฝึกลูกให้รู้จักกลางวันกลางคืน เพื่อแก้ปัญหาลูกนอนยาก นอนหลับไม่เป็นเวลานะคะ การฝึกให้ลูกรู้จักกลางวันกลางคืนนะคะ ก็เพียงแค่เราจัดบรรยากาศภายในบ้านเนี่ยให้มันแตกต่างชัดเจนระหว่างกลางวันและกลางคืนนะคะสำหรับหม่ามีเนี่ยเริ่มฝึกให้น้องฮุนรู้จักกลางวันกลางคืนเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่น้องฮุนออกจากโรงพยาบาลกลับมาอยู่บ้านเลยนะคะ ทุกกิจกรรมของน้องฮุนที่ทำในช่วงกลางวันแม้กระทั่งการนอนกลางวันของเขาเนี่ยหม่ามีก็จะเปิดม่านตลอดเวลานะคะ ถ้าหม่ามีดูทีวีหม่ามีก็จะใช้ระดับเสียงปกติ หรือถ้าเกิดว่าป๊าป๊าเดินมาคุยอากงอาม่าเดินมาคุยเนี่ยหม่ามีก็จะใช้เสียงพูดระดับปกติเลย คือทำให้น้องฮุนรู้เลยว่าในช่วงเวลากลางวันน่ะมันเป็นช่วงเวลาที่คนทุกคนเนี่ยมาทำกิจกรรมกันนะคะ ไม่เหมาะสำหรับการนอน ถ้าเขานอนในช่วงกลางวัน เขาก็จะถูกรบกวนโดยเสียงพูดคุยแสงสว่างแบบนี้นะคะ ส่วนในช่วงเวลาที่หม่ามีพาน้องฮุนเข้านอนตอนกลางคืนนะคะหม่ามีก็จะ เปลี่ยนไปใช้โคมไฟแสงสีส้ม เปิดทิ้งไว้เลย ตั้งแต่เริ่มพาเขาเข้านอนจนถึงเช้าอีกวันนะคะ แล้วก็ไม่ใช้มือถือ แล้วก็ไม่เปิดทีวีดู ถ้าจำเป็นต้องพูดคุยกับป๊าป๊าเนี่ยก็จะใช้เสียงกระซิบนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าบ้านไหนอยู่เป็นครอบครัวใหญ่เนี่ยก็อาจจะต้องขอความร่วมมือกับสมาชิกภายในครอบครัวค่ะ ให้งดทำกิจกรรมที่ก่อให้เกิดเสียงไปก่อนนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าลูกตื่นขึ้นมาเป็นรอบกินนมกลางดึกเนี่ยก็ ไม่เปิดไฟแสงขาวเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าไอ้ไฟแสงขาวเนี่ยมันจะเป็นตัวกระตุ้นให้น้องตื่นตัว แล้วก็กลับไปหลับต่อยากนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าจู่ๆลูกตื่นขึ้นมาร้องไห้จ้าอะไรแบบนี้เราก็เปิดเช็คดูได้นะว่ามันมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่าตัวอะไรกัดไหมอะไรแบบนี้นะ จัดบรรยากาศให้มันแตกต่างชัดเจนระหว่างกลางวันกลางคืนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ลูกก็จะเริ่มเรียนรู้นะคะ แล้วมันก็จะช่วยในเรื่องการนอนของลูก ก็จะทำให้ลูกเนี่ย ไม่นอนกลางวันนาน ตื่นตอนกลางคืนแล้วหลับกลับไปหลับต่อยากอะไรแบบนี้นะ อีกเรื่องนึงที่หม่ามีแนะนำให้ทำควบคู่กันไปกับการ ฝึกให้ลูกรู้จักกลางวันกลางคืน ก็คือการทำกิจวัตรก่อนเข้านอน การทำกิจวัตรก่อนเข้านอนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องทำตามลำดับแล้วก็ตรงต่อเวลานะคะ อย่างน้องฮุนเนี่ยกิจวัตรก่อนเข้านอนของเขา เริ่มที่ 6 โมงเย็นแล้วกันนะคะ 6 โมงเย็นเนี่ยน้องฮุนจะ กินข้าวเย็นเสร็จเนี่ย หม่ามีจะพาเขาไปล้างตัวคร่าวๆ เพราะว่าเขาทานแบบ BLW มันเลอะเทอะนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยป๊าป๊าก็จะรับเขาไปทำกิจกรรมเล่นดนตรีหรือว่าเล่นนู่นนั่นนี่นะคะ เพื่อที่จะรอหม่ามีเนี่ยเก็บกวาดแล้วก็ทำธุระส่วนตัว เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปพาเขาไปอาบน้ำ
กระต่ายกระโดดดึงๆเลย
อาบน้ำแต่งตัว แต่งตัวเสร็จเล่านิทาน อ่านนิทานกันนะคะ แล้วก็ปิดไฟพาเขานอน ช่วงที่เราปิดไฟพาเขาเข้านอนนะคะ มันจะเป็นช่วงเวลาประมาณ สองทุ่มครึ่ง ทีนี้พอเราทำไปเรื่อยๆเนี่ย ใกล้ๆ สองทุ่มครึ่งเนี่ย เขาจะง่วงนอนโดยอัตโนมัติแหละ บางทีอ่านนิทานประมาณใกล้ๆจบเรื่อง เขาก็จะรู้เลย เขาก็จะหาวนอนเลย เราแอบดูนาฬิกาก็คือ อ๋อ ใช่เลย สองทุ่มครึ่งจริงๆด้วยอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้พอทำทุกวันเนี่ย เขาง่วงนอนโดยอัตโนมัติ การพาเขาเข้านอนเนี่ย มันก็จะง่ายขึ้น เราไม่จำเป็นต้องแบบโหยกล่อมกันนาน นมมากมายอะไรแบบนี้นะ แค่แบบทำกิจวัตรแบบนี้เป็นไปตามลำดับ เขารู้เองเลยว่าเนี่ยถึงเวลาที่เขานอนแล้ว ถึงเวลาที่เขาง่วงแล้วแบบนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่มีปัญหาเกี่ยวกับการนอนของลูกนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่คนไหนมีเทคนิคดีๆ ต้องการจะแชร์ให้หม่ามีนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ หรือว่าจะทักไปพูดคุยทาง Facebook หรือว่าทาง Instagram ก็ได้นะคะ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หม่ามีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ